แอฟ ทักษอรเก็บอาการไม่อยู่เขินตัวม้วนหลังเจอพีพีชวนเต้นกลางรายการ ต้องบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และก็ยังทำหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ใบหน้าของแม่แอฟนั้นก็ยังคงสวยเป๊ะตลอดกาล และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นกลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง และต้องบอกเลยค่ะว่าการกลับมาในครั้งนี้แอฟ ทักษอรนั้นเรียกได้ว่าฮอตสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะมีงานรุมเพียบ ปัจจุบันทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรหลักอยู่หลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการสามแซ่บแชร์ข่าวสาวสตรองหรือแม้กระทั่งงานละครก็มีติดต่อเข้ามาอย่างมากมาย อีกทั้งยังเถียงไม่ได้จริงๆเลยค่ะว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอรนั้นโสด ความสวยออร่าของเจ้าตัวเนี่ยเปล่งประกายมากขึ้น เพราะไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนก็สวยปังทุกลุคเลยล่ะค่ะ ล่าสุดก็ทำเอาทางด้านคุณแม่คนสวยอย่างแอฟ ทักษอรนั้นต้องเสียอาการ เขินม้วนเลยล่ะค่ะ หลังจากได้เจอนักร้องหนุ่มชื่อดัง พีพี กฤษฏ์ที่เข้ามาเต้นลูบคุณแม่ โดยทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้โพสต์คลิปดังกล่าว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าเขินทำไมงงตัวเอง ส่วนพ่อหนุ่มชงให้เต้นตลอดตลอด รอดูลีลาพ่อหนุ่มเต้นโคฟพีพีในสามแซ่บนะคะ นั่นสิคะ แล้วแม่แอฟเนี่ยเขินทำไมเอ่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ